ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์แห่งอนาคต Sikorsky S-97 Raider รุ่นปี 2025 เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่รวบรวมความเร็ว ความคล่องตัวและความปลอดภัยไว้ในลำเดียวอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลน่าสนใจแบบนี้ Exterior S-97 Raider โดดเด่นด้วยดีไซน์ล้ำสมัยตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและแข็งแรง มาพร้อมใบพัดคู่แบบ coaxial ที่หมุนสวนทางกัน เพิ่มเสถียรภาพในการบินด้านท้ายติดตั้งใบพัดดันช่วยเพิ่มความเร็วสูงสุดตัวลำออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้มีแรงต้านต่ำและรูปลักษณ์เฉียบคม Performance ขุมพลังของ S-97 Raider คือเครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์ที่ทรงพลัง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 460 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าฮอทั่วไปกว่าเท่าตัวพร้อมระบบบินในระดับต่ำและความสามารถในการเลี้ยวอย่างแม่นยำ เหมาะกับภารกิจทางทหารการค้นหากู้ภัย และการขนส่งฉุกเฉินในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย Interior ภายใน S-97 Raider ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดเบาะนั่งรองรับแรงกระแทกได้ดีแผงควบคุมใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทั้งหน้าจอสัมผัสและ HUD เพื่อช่วยนักบินในการควบคุมและตรวจสอบข้อมูลการบิน มีพื้นที่สำหรับผู้โดยสารประมาณ 6-8 คนพร้อมระบบสื่อสารที่ทันสมัยรองรับภารกิจหลากหลายรูปแบบ Safety Feature ด้านความปลอดภัย S-97 Raider ไม่เป็นสองรองใครมาพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนล่วงหน้า และระบบป้องกันการตกกระแทกอย่างมีประสิทธิภาพ วัสดุโครงสร้างตัวเครื่องยังช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกเรือในกรณีฉุกเฉิน Prices ในปี 2025 ราคาประเมินของ Sikorsky S-97 Raider เริ่มต้นที่ประมาณ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 540 ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และการตกแต่งเพิ่มเติม ราคานี้สะท้อนถึงเทคโนโลยีสุดล้ำและสมรรถนะระดับแนวหน้าในวงการอากาศยานยุคใหม่ และนี่คือภาพรวมของ Sikorsky S-97 Raider ปี 2025 ที่กำลังเขย่าวงการเฮลิคอปเตอร์ด้วยความเร็วและนวัตกรรมใหม่ ถ้าคุณชื่นชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเราทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า